สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .4 วันนี้วิชา Creative Writing กับคุณครูหนูนิด หัวข้อเรื่อง What's your favorite subject? What's your favorite subject? ยังจำกันได้อยู่ไหมเอ่ยคำว่า subject subject คืออะไรคะ subject ก็คือวิชานะคะ favorite ที่ยังไง ที่ชื่นชอบ ของใคร ของคุณ วิชาที่ชื่นชอบของคุณคือวิชาอะไรนะคะ หัวข้อเรื่องวันนี้ ดังนั้นวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับวิชานะคะ วิชาต่างๆที่เราเรียนอยู่ในโรงเรียน มันมีชื่อเรียกว่าอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ วิชาภาษาอังกฤษนะคะ เราจะใช้คำว่า subject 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 ซึ่งคำว่า subject เนี่ยเป็น countable noun เราสามารถเติม s ให้มันได้ เพราะว่ามันมีหลายวิชา teacher ขออนุญาตเติม s นะคะ subject คือวิชา หรือ subject แปลได้ว่าทั้งวิชาแล้วก็ประธานนะคะ ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาดูว่าวิชาต่างๆที่เราเรียนมีวิชาอะไรบ้าง อันแรกนะคะ ให้นักเรียน repeat after me repeat after me ก็คือให้นักเรียนพูดตาม teacher นะคะ math math คณิตศาสตร์นะคะ ต่อมา science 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 วิทยาศาสตร์ music music ดนตรี art art ศิลปะ dance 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 นาฏศิลป์ English English ภาษาอังกฤษ Thai language Thai language Thai language ภาษาไทย Chinese Chinese ภาษาจีน Social studies Social studies Social study สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม History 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 ประวัติศาสตร์ คำนี้มีหลายคนอ่านผิด เราห้ามอ่านว่า history เด็ดขาดนะคะ ห้ามเด็ดขาด แต่ให้อ่านว่า history history Next, geography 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 ภูมิศาสตร์ Computer computer วิชาคอมพิวเตอร์นะคะ PE PE หรือ Physical Education Physical Education อันนี้คือวิชาพละศึกษานะคะ คือใช้ได้ทั้งสองคำ Physical Education หรือ PE ก็ได้ค่ะ มันคือPE เนี่ยคือคำย่อของ Physical Education นะคะ ต่อมา Health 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 สุขศึกษานะคะ Last one คำสุดท้าย Boy Scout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  คือวิชาลูกเสือนะคะ อันนี้คือวิชาต่างๆที่นักเรียนเรียนในระดับชั้นป.4 ให้นักเรียนไปฝึกอ่านและออกเสียงด้วยนะคะ ต่อมาการถามวิชาที่ชอบ การถามนะคะ เวลาเราถามวิชาที่ชื่นชอบ ง่ายๆเลยค่ะ ใช้คำถาม what what เห็น apostrophe s ยังจำกันได้อยู่ไหม apostrophe s ย่อมาจาก is what's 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 จะเป็นเสียงนะคะ What's your favorite subject? What's your favorite subject? What's your favorite subject? วิชาที่คุณชื่นชอบ คือวิชาอะไร อันนี้คือการถามนะคะ ต่อมานักเรียนจำด้วยนะ ถาม your นะ ถาม your ของคุณ เวลาตอบต้องตอบของใคร ของเรา เดี๋ยวไปดูค่ะ วิธีการตอบนะคะ แบบแรก ตอบใช้โครงสร้าง เมื่อกี้ถาม your เวลาถาม your เวลาคำตอบมันจะสัมพันธ์กับ my เห็นไหมคะ ของคุณของฉัน My favorite subject is My favorite subject is เราใช้ is เพราะว่าอันนี้คือวิชาเดียว ในกรณีที่เราชอบวิชาเดียวนะคะ เราจะใช้ is สมมุติคุณครูชอบวิชาภาษาจีน teacher ก็จะใส่ Chinese. My favorite subject is Chinese. My favorite subject is Chinese. ง่ายๆเลยค่ะ ต่อไป กรณีที่เราชอบมากกว่าหนึ่งวิชา ใช้โครงสร้างเหมือนเดิมค่ะ My favorite subject are นักเรียนสังเกตเห็นคำว่า are ไหมคะ are แสดงว่าใช้กับคำนามที่มากกว่าหนึ่ง เพราะฉะนั้นอันนี้คุณครูพิมพ์ตกไปนะคะ ตรง subject ตรงนี้ ตรงคำนี้เนี่ยค่ะ จะต้องมี s ตรงนี้ด้วยนะคะ จะเป็น my favorite subjects are แล้วตามด้วยชื่อวิชาค่ะ ซึ่งถ้าเราชอบมากกว่าหนึ่งวิชา subject ต้องเติม s แล้วกริยา หรือ verb to be ที่ใช้เนี่ยค่ะ ต้องเปลี่ยนให้มันเป็นพหูพจน์ ซึ่งนั่นก็คือ are แล้วเราจะใช้คำว่า and เนี่ยนะคะ เป็นตัวเชื่อมระหว่างวิชา 2 วิชา อย่างเช่น คุณครูชอบวิชาภาษาจีน My favorite subject are Chinese and แล้วอีกวิชาหนึ่งที่คุณครูชอบคือวิชานาฏศิลป์ teacher ก็จะใส่ dance เลยนะคะ dance ก็คือเป็นการบอกวิชาที่ชื่นชอบ อันนี้ให้นักเรียนไปฝึกทำในแบบฝึกหัดนะคะ สำหรับวันนี้วิชา Creative Writing ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ แล้วพบกันคาบหน้าค่ะ บ๊ายบาย